โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับผมในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการสุ่มของเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งเป็นในคลิปนี้ผมอยู่ที่ 9,285 เพชรนะครับผมซึ่งในคลิปเนี่ยผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมซึ่งกิจกรรมที่ผมจะมาสุ่มในวันนี้ก็จะเป็น ปาร์ตี้ท่าทางตัวนี้นะครับผมซึ่งกิจกรรมปาร์ตี้ท่าทางตัวนี้เนี่ยก็เหลือประมาณ2วันนะก็จะออกไปแล้วนะครับผมซึ่งก็จะมีท่านี้เลยไม้กวาดผีสิงนะครับผมแล้วก็มีท่านี้ท่าเหมือนปั่นจักรยานล้อเดียวนะครับผมแล้วก็ มีท่านี้ครับผมแย้มกับพี่ต้องโดนนะครับผมนี่ปะ หัวเราะแล้วก็หล่อยนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็มีท่าผีนะประมาณนี้ท่าผีแล้วก็ ท่าเนี่ย subway นะครับผม subway dance นะครับผมประมาณนี้เลยนึกเกี้ยผม ซึ่งเรามาดูอัตราการแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะครับผมซึ่งถ้าไม้กวาดผีสิงก็79โทเค็นท่านี้ก็79นะครับผมท่านี้เนี่ยถ้าขี่จักรยานเรียกก็79ถ้าผีสิงเนี่ย49นะครับผมส่วนท่า subway dance เนี่ยนะครับผมก็29โทเค็นนะครับผมซึ่งในคลิปนี้ผมอยู่ที่9โทเค็นผมก็อยากได้หมดเลยเอาแม่งทุกท่าเลยนะครับผม ไม่ให้เหลือนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มันออก100โทเค็นนะโทเค็นต้องมาแล้วนะผมไม่รู้ว่าผมจะหมดกี่เพชรน่าจะไม่เกินประมาณสัก 1,000 หรอกปะนะครับผมไปเลยครั้งแรกนะครับผม ครั้งแรก100โทเค็นไม่ออก25เพชรไอ้25โทเค็นดิ ครั้งสองยังไม่มาครั้งสามไม่ออกโอ้ย ครั้งสี่มา ครั้งสี่กี่เพชรแล้วไม่รู้ไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าเราจะได้ท่ามานะผมว่ามันต้องมีท่าออกในตู้สักท่าแหละนะครับไม่สักท่าก็สองท่าปะ ออกปะในตู้เนี่ยต้องออกแล้วท่ามันมีเยอะขนาดเนี้ย ได้90โทเค็นนะครับทุกคนโอ้ยผมได้เหมาปะเนี่ย ได้เหมาแบบไม่ได้ล้อเค็นแล้วก็ไม่ได้ออกท่าปะเนี่ย น่าใช่นะดูทรงละ น่าจะใช่นะครับคุณดูทรงละดวงไม่ดีเลยโอ้โหดวงสวย สวยชิบหายว่ะ อะไรวะ เฮ้ย ไม่ออกจริงดิ จริงเหรอ อย่าทำอย่างนี้ ผมว่าน่าจะเกิน1,000เพชรนะครับทุกคนต้องขออภัยที่ผมคาดเดามั่วไปหน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม โอเค ผมอาจจะมั่วไปหน่อยนะครับโอเคเอาสัก200โทเค็นก่อนแล้วกันแล้วผมก็จะมาทำการแลกนะครับทุกคนโอเคเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย100โทเค็นออกเฮ้ย ดีว่ะมาได้หมดละ มาเรามาทำการแลกกันดีกว่าครับผมโอเคผมได้มี300โทเค็นก็แลกได้หมดครับถ้าไม้กวาดผีสิงมา ถ้าอันนี้มา แล้วก็ ถ้าตัวนี้มาจักรยานล้อเดียว แล้วก็ ถ้า ตัวนี้มาโอเค แล้วก็ subway dance ไปได้เอ้ยพอดีเป๊ะมาก29เพชรเอ้ยไม่ใช่29โทเค็นเหลือ0โทเค็นนะครับทุกคนเป๊ะมากมากหมดเลยนะครับเรามาดูกันว่าผมหมดไปกี่เพชร <coughs> โอเคครับทุกคนในคลิปนี้เนี่ยและก็ในกิจกรรมนี้เนี่ยผมไปที่ 1,800 เพชรครับผมได้มาทุกอย่างเลยสำหรับในตู้นี้เพราะดวงดีออกแล้วเคนถ้าไม่งั้นน่าจะหมดเยอะกว่านี้นะทุกคนผมไปที่ 1,800 เพชรได้ท่านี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 ้ได้ทั้งหมดมา 6 ท่านะครับผม 6 ท่าเลยนะครับ 1,800 เพชร 6 ท่า คุ้มปะคุ้มดีนะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม